สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันศุกร์นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ ไปด้วยกันทั้งหมด 6 คน 4 วัน 3 คืนนะคะและยังไงนะคะ ช่วยติดตามด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินเลยค่ะ ตอนนี้รถมารับแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องไปภูเก็ต เราไปสายการบินไทยไลออนแอร์นะคะ ใครที่มาช่วงสถานการณ์โควิด อันนี้เวลาเรามาสนามบินเราก็ต้องใส่หน้ากาก
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบิน SL 770ค่ะ SL 770 พร้อมแล้วจะเดินทางโดยท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
กันทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราพร้อมที่จะขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินภูเก็ตแล้วเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะคะว่า
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้แล้วประตูทางออกหมายเลข
ผู้ร่วมทริปของเราวันนี้มีใครบ้าง
44 ประตูทางออกหมายเลข
เจอกันที่สนามบินภูเก็ตค่ะ
44 กรุณาแสดงบัตรประจำตัว
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินภูเก็ตแล้วตอนนี้เราก็กำลังมาใช้บริการรถเช่าของเฮิร์ตนะคะ เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า เฮิร์ตเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้แนะนำผู้ร่วมทริปของเราในครั้งนี้แล้วนะคะ คนแรกก็คือ นี่เลยค่ะ คุณสามี
รออยู่ครับรออยู่
คุณแบงค์นะคะ ผู้ร่วมทริปของเราคนที่สองคุณพ่อค่ะ บ๊ายบายให้กล้องหน่อย
ต้องถ่ายรูปทุกคน
คุณแม่ค่ะ
ต้องถ่ายรูปทุกคนเหรอ
คุณพี่เบิ้ลค่ะ และคนสุดท้ายพี่อิง เดี๋ยวตอนนี้เรารอรถเช่านะคะ แล้วเดี๋ยวจากนั้นนะคะ เราก็จะไปกินอาหารเที่ยงกันนะคะ ไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยค่ะ จากสนามบินนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารกลางวันของเราร้านแรกที่เรามาถึงภูเก็ตแล้วนะคะ ถ้าใครมาภูเก็ตก็แนะนำให้ลองมาทานร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านหมอมูดงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรม บ๊ายบาย
อาหารมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะที่ภูเก็ตของเราครั้งนี้นะคะ เราพักที่วินดัมแกรนด์ภูเก็ตคาริมเบย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ
น้ำเย็นเปล่า
มีห้องน้ำสำหรับ ส่วนรวมนะคะ1ห้องนะคะ
ก็จะไปออนแช่ออนเซ็นที่สุขุมวิทอ่ะเพื่อเป็นออนเซ็นไม่เหมือนญี่ปุ่นเพราะอะไรรู้ป่ะ มันคนไทยไง
เข้ามามีห้องนอน1ห้องนะคะ อยู่ทางขวามือ นี่ ครั้งนี้เขามีเวลคัมบนเตียงให้เราด้วย <laughs> แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ครั้งนี้เราให้พ่อกับแม่นอนห้องนอนใหญ่นะคะ แต่เราดู ห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ค่ะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่นะคะ จะเชื่อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราค่ะ แล้วก็เดินตรงมานะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับครอบครัวนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง Family นะคะ สามารถเข้าพักได้4คนนะคะ โดยแบ่งเป็นห้องนอน2ห้องนะคะ แล้วก็ระเบียงของเราเป็นซีวิวกึ่งการ์เด้น เห็นทะเลแต่ต้นไม้บางงงไหม <laughs> แต่โดยส่วนรวมก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ของเราเป็นพูลวิลล่านะคะ อันนี้ก็เป็นห้องพักของเรานะคะ ครั้งนี้เรามาพักด้วยกันทั้งหมด6คน ห้องนี้จะเป็นห้องนอน4คนนะคะ แต่นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนสำหรับ2คนด้วยสวยมาก ก็ตอนนี้เรามาอยู่อีกห้องนอนหนึ่งของทริปนี้ของเรานะคะ ที่เป็นห้องนอนแบบ2คนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ห้องนี้ก็จะเป็น sea view ที่แท้ทรูนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ เป็นเหมือนโต๊ะทำงานนะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ แล้วก็นี่เป็นเตียงนอนที่เห็นวิวทะเลนี่นะถ่ายจากหัวมุมเตียงนอนนะคะ นี่เป็นวิวทะเลออกไปเลย แล้วก็มี สระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ นี่ ออกไปก็จะเป็นวิวทะเลเลย บรรยากาศดีมาก สนุกไหมคะแม่
สนุกค่ะ
<laughs>
สบายเลย
นี่อันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งถ้าใครมา2คนก็แนะนำห้องนี้นะคะ สวยมากเลย วิวสวย สวัสดีวันที่2นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของใครหลายๆคน ตอนนี้นะคะ เช้านี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ห้องอาหาร เพื่อที่จะไปรับประทานอาหารเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา9โมงค่ะ อาหารเช้าดีไหมคะ
โอ้เยี่ยม
<laughs> นี่ดูปฏิกิริยาพ่อแล้วดูปฏิกิริยาแม่อาหารเช้าดีไหมคะ
สุดยอด
วิวถ่ายรูปดีไหมคะ
ดีมากค่ะ สวยวิวสวยค่ะ <laughs>
หมดโรงแรมแล้วเนี่ย
นะ
เป็นพรีเซนเตอร์โรงแรม
<laughs> เดี๋ยวไปเก็บ
ก็
เงินเขา
เดี๋ยวเราทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมวันนี้ของเรามีอะไรกันบ้าง
อยู่ชาฟ้า
วันนี้ก็ มาอยู่ที่ตัวเมืองของภูเก็ตเนาะ
นี่ร้านวันจันทร์ค่ะ
จะบอกว่า ร้านวันจันทร์ข้างในก็มีความเป็นน่ารักน่ารักมีความเป็นคลาสสิก
เดี๋ยวเราไปดูในร้าน
เมนูอันนี้คือเมนูหน้าร้าน
อันนี้เป็นเมนูแนะนำหน้าร้านนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูขออนุญาตในร้านนิดนึง
นี่ เรามาดูภายในร้านนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะจะบอกว่าเมนูที่ ชอบวันนี้สำหรับวันนี้ที่แบบติดใจเลยอันดับหนึ่งก็คือคอหมูย่างคั่วพริกเกลือ
แล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
ก็น้ำพริกกุ้งเสียบ
เพราะว่ามันมีความแบบเผ็ดร้อน
เดี๋ยวเราไปเดินเมืองกัน บ๊ายบาย เดินที่โอทาวของเมืองภูเก็ตนะคะ แล้วเราก็จะมาหาร้านขนมหวานทาน เราก็มาเอะใจกับร้านไอศครีมร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านไทยเวโตรนะคะ เป็นไอศครีม homemade นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศร้านกันนะคะ ว่าร้านเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่ สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 3 ของทริปของเราในครั้งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ท่าเรือนะคะ กิจกรรมของวันนี้ของเราก็คือ เราจะเดินทางพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไป snorkel ดำน้ำกันที่เกาะเพแล้วก็เกาะราชาค่ะ ครั้งนี้ที่เรามาเราใช้บริการของ Love Sea Tour นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ ว่าเขาบริการดีไหมติดขัดตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็ค่าบริการเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่อิง
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะเฮค่ะ ก็คือเราจะมาทำ activity บนเกาะนี้ คือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะบนเกาะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ช่วงสถานการณ์โควิดอ่ะเขาจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เขาจะมีพวก parachute banana boat อะไรอย่างเงี้ยมีกิจกรรมบนเกาะให้เล่น
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้ช่วงโควิด ก็เลย งดกิจกรรม
ใช่ แต่เห็นเขาบอกว่ามันมีที่พักด้วยแต่เขาบอกว่าตอนนี้ปิดแล้ว
ใช่ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเกาะนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายกิจกรรมอะไรให้เพื่อนๆดูเลยอะเพราะว่า เขางดกิจกรรมกันอะ
ก็บนเรือปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ25-30 คน
ครั้งนี้เรามากี่คนคะ
1 2 12 คนเอง
ก็เสร็จจากเกาะเฮนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่เกาะราชาเนาะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันที่เกาะราชาอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่อิงบ๊ายบายหน่อย
บายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่อิง
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะราชาใหญ่ เกาะราชาใหญ่เนี่ยคือจริงๆอ่ะมันจะมีสองอ่าว
อ๋อมีสองอ่าว
ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเหมือนช่วง low หรือว่าช่วง green ก็คือเขาก็จะทำโป๊ะท่าเรือที่อ่าวนี้ เรือจะจอดอยู่ที่ฝั่งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง high จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งของเกาะ
ใช่ค่ะ อ่าวเนี้ยก็คือจะชื่อว่าอ่าวทือ
อ๋อ อ่าวทือ
อ่าวทือ
โอเค
แต่ว่าอีกอ่าวหนึ่งจำไม่ได้แล้วลืม
<laughs> ข้อมูลจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ น้ำใสไหมคะพี่เอง
ค่ะ น้ำใสมาก จะบอกว่าจริงๆแล้วกิจกรรมบนเกาะนี้
มีหลายอย่างแต่เนื่อง
มีหลายอย่าง เราทำอะไรบ้าง
เรานอนฟังเพลงอย่างเดียวค่ะ เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดเขาจริงๆเขามีขับรถ ATV ให้เที่ยวรอบเกาะแหละเนาะแต่ว่าเราแดดมันร้อนอะ
แล้วเขาบอกว่าจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าใครอยากแบบว่า fun dive
ใช่ก็สามารถ
ก็คือ fun ได้
fun dive ได้ ก็คือจะมีเรือออกไป fun dive ด้วย แล้วก็สามารถ snorkeling ที่หน้าหาดตรงนี้ก็ได้
หรือว่าจะแค่เล่นน้ำเบาๆสวยๆก็ได้
ใช่ แต่เราถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นนี่แหละค่ะ เป็นบริเวณโต๊ะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะนั่งตากแดดเอาผิวแทนๆแล้วก็
นี่ อาบแดด เอาผิว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไป snorkeling
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บของแล้ว
เก็บของ ที่หน้าหาดเขาก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำให้เข้าฟรีค่ะ ก็จะมีร้านอาหารแบบกระหยุมกระหยิม จะมีน้ำผลไม้แล้วก็ส้มตำค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำข้างๆด้วย นี่คือพี่ไกด์ของเรา นี่เราอยู่หน้าหาดหาดฝั่งนี้เรียกอะไรคะ
อ่าวทือครับ
และอีกหาดหนึ่งอะ
มีอ่าวปะตกครับ แล้วก็อ่าวสยาม
นี่เราได้ข้อมูลแล้วจากเมื่อกี้ที่พี่อิงบอกจำไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันบนเรือนะคะ เดี๋ยวไป snorkeling กันค่ะ ไปดำน้ำมาเป็นไงบ้างคะแม่
สวยค่ะข้างล่างสวยมาก
น้ำใสไหม
ใสเห็นปะการังเห็นปลา ปลาสด
โอ้ปลาตอดเอาแม่สน็อกล่วงสน็อกล่วง อ่ะขึ้นมาค่ะแม่ ดึงเชือกกับดึงเชือก ตอนนี้นะคะเราก็กลับถึงท่าเทียบเรืออ่าวฉลองแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะกำลังจะขึ้นไปบนฝั่งนะคะแล้วค่อยไปหาอาหารเย็นกินกันอีกทีนึงนะคะ เราเอาบรรยากาศโดยรอบมาให้ดูนี่ท่าเทียบเรือนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเย็นนะคะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวรถตู้มารับที่จะกลับไปโรงแรมแล้วนะคะ เจอกันร้านอาหารเย็นค่ะ วันนี้เรามาทานร้านที่ไกด์เรือของเราเมื่อกี้แนะนำนะคะ ชื่อว่าร้านหอยป้ายแดงค่ะ นี่ หอยป้ายแดง ถ้าเกิดว่าจะมาร้านนี้นะคะ ต้องลอง search หาดีๆเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอน search หาใน Google Map เหมือนจะมีทั้งหมด 3 สาขานะคะ ตอนนี้เรามาร้านที่มีสาขาอยู่ที่กระทู้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สนามบินภูเก็ตแล้ว วันนี้คือวันสุดท้ายของเรานะคะ กิจกรรมวันนี้เราไม่มีอะไรเลย ตอนเช้าตื่นมาก็คือไป ทานอาหารเช้าที่โรงแรมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้าวเที่ยงเราก็ไปกินขนมจีน ร้าน จี้หลิว จี้หลิวค่ะ จี้หลิวก่อนเดินทางมาถึงสนามบินตอนนี้เราอยู่สนามบินที่จะกลับไปพร้อมกลับไปกรุงเทพแล้วนะคะ ก่อนจะปิด vlog วันนี้เราก็ติดค้างเรื่องนึงเนาะก็คือเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิว การเช่ารถของ Hertz นะคะ ก็ถือว่าโอเค ที่เคยใช้บริการของ Budget ก็คือปกติอะ Budget อะเราให้รถอะไปส่งรถเราที่โรงแรมได้ แต่ว่า Hertz เนี่ยต้องรับส่งที่สนามบินเท่านั้นนะคะ มันก็ อาจจะไม่สะดวกในบางอย่าง แต่ว่าการบริการโอเคค่ะ การติดต่อง่าย มีปัญหาก็คือส่งอีเมลแก้ไขติดต่อได้ เพราะว่าเนื่องจากเราติดสถานการณ์โควิด ก็เลยทำให้ ต้องมีการ cancel การเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถติดต่อง่ายค่ะ แล้วก็ ราคาไม่ได้แรงมากกว่าค่ายอื่นๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นที่ซื้อเนี่ย Hertz เนี่ยน่าจะถูกสุดด้วยซ้ำเพราะว่าเราซื้อช่วงวันสงกรานต์แต่ว่าติดที่ต้องเลื่อนมาช่วงนี้แทนนะคะ แต่ก็ยังถือว่าถูกสุดนะตอนนั้นที่เราหาได้ แล้วก็การประสานงานที่สนามบินก็โอเคค่ะ ของ Hertz ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ กิจกรรมดำน้ำของเรานะคะ เราใช้บริการของ Love Sea Tour ก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าหนึ่งเนื่องจากการบริการดี การติดต่อการแนะนำจากติดต่อกันทางไลน์นะคะ ก็จะมีการแนะนำส่งภาพ รูปเรือให้ดู ส่งเบอร์ติดต่อคนมารับ คนที่จะมารับเราที่จะไปขึ้นเรือเนี่ยมาตรงเวลา 7 โมงตรงที่เรานัดกันไว้นะคะ ก็มาตรงเวลาแล้วก็การบริการทุกอย่างบนเรือคือดี เพราะว่าเขาเหมือนกับเป็นนายหน้าอีกทีนึงเราไปใช้บริการของ บริษัทฮันนีมูนทริปมั้งบนเรือเนี่ยก็คือมีอาหารให้1มื้อในทริปของเรานะคะ ก็คือคนละ 1,300 บาท มีอาหาร1มื้อ มีผลไม้วางให้ มีน้ำผลไม้ มีน้ำเปล่า แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้สำหรับคนดำน้ำ มีอุปกรณ์ดำน้ำให้เป็น snorkel นะคะ ก่อนทิ้งท้ายตอนนี้นะคะ เราก็จะมาฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมทริปของเรานะคะ อีก5คนว่าทริปนี้มีความรู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ แม่คะพูดถึงความรู้สึกในทริปนี้หน่อย
อ๋อ ประทับใจค่ะ
ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจ ตั้งแต่ลงสนามบินเลย ทุกอย่างดีมากดีมาก โอเค
สนุกไหมคะมาอีกไหม
มาสิ
<laughs> ต่อไปค่ะพ่อคะ
เอาว่าไง
ประทับใจอะไรในทริปนี้คะ
อืม อืมอากาศดี
อากาศดีแค่นั้นแหละ
อากาศดีธรรมชาติดี
ธรรมชาติดีพ่อมาพักผ่อนพักผ่อนจริงๆอ่ะได้ค่ะ
อืมพักผ่อนได้ดี เหมาะกับการพักผ่อน
เหมาะกับการพักผ่อนพี่เบิ้ล พูดถึงความรู้สึกในทริปนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สนุกดี อาหารอร่อย ที่พักดี พ่อแม่ happy มีความสุข
แค่นั้นเลย โอเค
อะไร
พูดถึงความรู้สึกทริปนี้หน่อย
ทริปนี้ก็สนุกดีครับ เป้าหมายคือพาพ่อกับแม่มาพักผ่อน ก็เป็นไปตามเป้าครับ ที่พักก็สะดวกสบายดี คนโล่ง แต่ว่า สถานที่สำคัญต่างๆพวกโชว์ต่างๆก็ปิดตัวก็ตามสภาพเศรษฐกิจที่มีอยู่ครับรวมๆแล้วก็
เรายังไม่ได้พาพ่อกับแม่ดูภูเก็ตแฟนตาซีเนาะ
ที่พัก รวมๆที่พักดีอาหารอร่อยครับโอเค
กิจกรรมดำน้ำเราใช้บริการของเลิฟซีทัวร์ดีไหมคะ
ดีครับไกด์ดูแลดีก็ ถ่ายรูป พาลูกทัวร์ถ่ายรูปกันทุกโขดหินทุกมุม นะครับก็พ่อแม่ happy ครับแต่ว่า แดดร้อนไปหน่อย
อ่ะคนสุดท้ายของเราค่ะพูดถึงความประทับใจความรู้สึกในทริปนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ความประทับใจเหรอจริงๆอันดับแรกคือชอบโรงแรมชอบที่สุดคือเตียงนอนเพราะว่าเป็นคนชอบนอนเตียงนุ่มหมอนเพราะแบบว่าหม่นลงไปแล้วแบบมันดูบลงไปเลยเหมือนดูดวิญญาณไปเลยแล้วก็ ชอบสระว่ายน้ำชอบแช่น้ำแล้วก็ชอบเกาะราชา
อืม ราชใหญ่
ใช่ราชาใหญ่น้ำใสมาก
น้ำใสจริง
คือทีแรกอะจริงๆอะคิดว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโลก็คิดว่า
ๆน้ำจะขุ่น
อย่างน้อยมันก็คงไม่ใสเท่ากับช่วงไฮอยู่แล้วอันนี้คือทำใจไว้แล้ว
แต่ก็ยังใสใสคือแบบ
แต่คือเมื่อวาน
เห็นยันพื้น
โชคดีมากคือฝนไม่ตกเลย
ทั้งๆที่เรามาฝนตกทุกวัน
ใช่เมื่อ
วันนี้ก็ตกวันกลับแต่ว่าเมื่อวานที่ไปดำน้ำไม่ตกเลย
ไม่ตกเลยแดดนี่ก็
แดดแรง
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับไปทาครีม ก็ประทับใจร้านอาหารจริงๆเป็นคนชอบอาหารใต้อยู่แล้วเราเป็นคนชอบอาหารใต้
กินเกลี้ยงกันทุกร้าน
แต่จริงๆเรากินคุ้มมากแทบไม่ม
ไม่เหีลือเลยสักร้าน
มื้อไหนที่เหลือเลย
กินกันเก่งมากขนาดสั่งแบบว่าเยอะนะ
ใช่ๆๆแต่จริงๆโอเค happy ทริปนี้ happy ค่ะ
เราจบทริปภูเก็ตของเรานะคะวัน4วัน3คืนแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่กรุงเทพแล้วเราก็ขอปิด vlog ท่องเที่ยวของเราที่สนามบินภูเก็ตเลยแล้วกันนะคะทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนครอบครัวเราจะไปที่ไหนกันอีกติดตามกันด้วยนะคะทุกๆคนถ้า มีคอมเมนต์หรือสอบถามอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้ถ้ามีอะไรจะแนะนำก็แนะนำเข้ามาได้อีกเช่นกันนะคะขอจบทริปภูเก็ตของเราในครั้งนี้นะคะ ลาก่อนเจอกันทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย